Gold spot ฟื้นตัวแรงขึ้นแตะ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ พร้อมลุยทดสอบ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ หลัง Fed เตรียมยุติ QT และสงครามการค้าเริ่มดุเดือด สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับ วันนี้พุธที่ สิบห้า ตุลาคมราคาทองคำฟื้นตัวกลับมาอย่างแข็งแกร่งแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ลงไปทดสอบแถวแนว สี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์ แต่ว่าฟื้นตัวกลับมาปิดตลาดเหนือ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ได้และเช้านี้ก็บวกต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมมูนิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ เช้านี้ยังคงวิ่งอยู่ในแดนบวกนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ณ เวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสามพันหกสิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดห้าสาม บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำไทยยังอยู่ในระยะขาขึ้นตามราคาทองคำโลก ขณะที่เงินบาทก็ยังแข็งค่าแนะทยอยสะสมแนวรับ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ตัดขาดทุนหากหลุด หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท และไปขายทำกำไรที่แนวต้าน หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย แล้วก็ หกหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ส่วนการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ก็ยังคงฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ เมื่อวานนี้แม้ว่าจะร่วงหลุดไปทดสอบแถว สี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์ แต่ก็ฟื้นตัวกลับมาปิดตลาดได้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ โดยรวมบวกเพิ่มมาอีก สามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ gold spot แดงหนุนหลังประธาน Fed กล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมสมาคมเศรษฐศาสตร์ธุรกิจแห่งชาติสหรัฐ โดยส่งสัญญาณในการยุติการลดขนาดงบดุลหรือว่าการยุติการทำ คิว ที เพื่อให้ปริมาณเงินดอลลาร์ในระบบมีสภาพคล่องที่มากเพียงพอไม่ให้เป็นการขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยทางอ้อมที่ทำให้สหรัฐเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อและทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวนะครับ ส่วนเรื่องปัญหาการชัตดาวน์ของสหรัฐนักเศรษฐศาสตร์ของซิตี้กรุ๊ประบุว่ามีความเป็นได้ที่อาจจะยืดเยื้อไปถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ และการที่พนักงานของรัฐจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่น คนถูกพักงานชั่วคราวก็ไม่ได้เป็นปัจจัยเพียงพอที่ทำให้พรรคเดโมแครตและก็รีพับลิกันยอมประนีประนอมกันได้นะครับ และคาดว่าการชัตดาวน์นี้จะส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี สหรัฐราว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนความคืบหน้าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนก็ยังคงดุเดือดนะครับ ล่าสุดจีนได้ประกาศคว่ำบาตรบริษัทต่อเรือสัญชาติเกาหลีใต้ซึ่งตั้งอยู่ในสหรัฐนะครับ นอกจากนี้สหรัฐก็ตัดสินใจ เรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นกับเรือจีนที่เทียบท่าในสหรัฐนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้วครับแล้วก็จีนก็ตอบโต้กลับด้วยการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเรือสหรัฐที่เข้าเทียบท่าในจีนเช่นกันนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นการยกระดับสงครามการค้าให้กลับมาตึงเครียดมากขึ้นนะครับมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับทาง Shining Gold Bullion มองว่าราคาทองคำยังได้แรงหนุนเชิงบวกจากประเด็น ยู เอส Government Shutdown นะครับซึ่งได้ล่วงเลยไปวันที่ สิบสี่นะครับหลังจากที่สองพรรคการเมืองยังคงไม่สามารถตกลงร่วมกันเพื่อโหวตผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวได้นะครับขณะที่ทำเนียบขาวเองก็เตรียมปลดพนักงานเพิ่มในหลายกระทรวงนะครับซึ่งตราบใดที่สหรัฐยังคงเผชิญวิกฤตดังกล่าวอยู่ราคาทองคำก็ยังคงขึ้นต่อนะครับแต่หากมีข่าวว่าสหรัฐสามารถเจรจาตกลงกันได้แล้วก็เริ่มเปิดหน่วยงานได้นะครับราคาทองคำก็มีโอกาสลงทิ้งตัวแรงได้เช่นกันนะครับนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับบริการทุนทาง Shining Gold Bullion แนะนำว่ารอราคาย่อตัวไปลองที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ อีกจุดหนึ่งก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ สี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ สี่พันเจ็ดสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ขณะที่ออสซิโดบอกว่าหลังจากที่ราคา gold spot ฟื้นตัวกลับมาได้เช้านี้ก็ดันไปแตะที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์โดยกราฟทองคำได้เคลื่อนไหวระหว่างโซนแนวต้านนะครับในทางเทคนิคสัญญาณ ไอ เอส ไอ ในกราฟสี่ชั่วโมงวิ่งใกล้แนว เจ็ดสิบห้า นะครับบ่งบอกถึงราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับราคาลงมานะครับอย่างไรก็ตามหากการย่อตัวลงไม่ทำหลุดกว่ากรอบแนวรับระหว่างวันก็เป็นไปได้ที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับวันนี้แนะนำว่าให้ซื้อขายตามแนวรับแนวต้านนะครับโดยให้แนวรับที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ถึง สี่พันสองร้อยสิบห้า ดอลลาร์คนที่ถือทองมาแล้วหากราคาปรับตัวขึ้นก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับขณะที่ วาย แอล จี มองว่าเมื่อวานนี้ gold spot ยืนเหนือ สี่พันเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ได้ส่งผลให้มีการดีดตัวกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับวันนี้หากยืน สี่พันเก้าสิบแปด ถึง สี่พันเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ได้ราคายังคงขึ้นต่อได้นะครับแต่ต้องระวังการไล่ซื้อเช่นเดิมนะครับเพราะว่าเริ่มมีสัญญาณ bearish divergence ในบาง time frame แล้วนะครับแต่ว่าหากราคาหลุด สี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์จะเป็นสัญญาณการพักตัวอีกครั้งนึงครับแต่ยังมองว่าจะเป็นการพักตัวระยะสั้นเพื่อขึ้นต่อในระยะกลางถึงยาวนะครับผู้การลงทุนทาง วาย แอล จี แนะนำว่าให้ขายหากไม่ผ่าน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สี่พันสองร้อย ดอลลาร์หากผ่านได้ชะลอขายแล้วก็ขยับ trailing stop มาที่ สี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์เพื่อล็อกกำไรนะครับเสี่ยงซื้ออีกครั้งหากราคาไม่หลุด สี่พันเก้าสิบแปด ถึง สี่พันเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด สี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็ถอยหยุดซื้อไปยังแนวรับถัดไปนะครับปิดท้ายกันที่ เอ็ม ที เอส Gold มองว่าในเชิงเทคนิคราคาทองคำยังคงรักษาโมเมนตัมขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็สามารถทำ all time high ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะเผชิญกับแรงขายทำกำไรแล้วก็มีปรับฐานในช่วงก่อนหน้าก็ตามนะครับภาพรวมประเมินว่าราคาทองคำยังคงแข็งแกร่งนะครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนควรเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเกิดแรงเทขายระยะสั้นขึ้นมาได้นะครับกลยุทธ์ที่แนะนำก็คือรอจังหวะซื้อนะครับเมื่อเกิดการพักฐานประเมินกรอบระยะสั้นที่แนวรับนะครับ สี่หนึ่ง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็แนวต้านที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับเทรดเดอร์ของทาง อินเตอร์โกโกเทรดนะครับมาดูกันเลยว่า สี่พันสองร้อย วันนี้ได้เห็นหรือไม่ถ้าทะลุไปได้เป้าหมายถัดไปอยู่ตรงไหนติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ